สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Techtee นะครับ คลิปนี้เราจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ เป็น ไอ ที Consultant นะครับ ให้บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่ง ประเหมาะเคราะห์ร้ายนะครับ เจ้าของกิจการเนี่ยเขาก็โทรมาบอกว่าพี่โดน scam นะครับ พี่โดน scam ทำยังไงดีนะครับ ก็เรามาเรียงร้อยเหตุการณ์กันนะครับว่า เอ่อ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็เราจะป้องกันเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงนะครับ อ่า โดยสรุปนะครับก็คือมันมีอีเมล ของซัพพลายเออร์ของบริษัทนะครับ ของพี่คนเนี้ย นะครับ เขาก็ คุยกับซัพพลายเออร์ตัวเนี้ยมาตลอดนะครับ แล้วก็โอนเงินกันมาตลอด แต่อยู่ดีๆเนี่ย ตัวซัพพลายเออร์เนี่ย ก็สั่งให้โอนเงินไปอีกแบงก์หนึ่งนะครับ ซึ่งทางพี่คนเนี้ยเขาก็เอะว่า เอ๊ะ ทำไมมึงโอนอีกแบงก์หนึ่ง ก็เลย ยก WhatsApp ถาม บอก เฮ้ย ทำไมโอนเงินอีกแบงก์หนึ่ง เขาบอกว่า โอ๊ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าโอนเงินอีกแบงก์หนึ่งนี่ อะไรเงี้ย อ่า แต่ว่าพี่คนเนี้ยเขาก็โอน โอนไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ เขาก็กด cancel แล้วก็ cancel แทนทันนะครับ จากนั้นเขาก็มาเช็คอีเมลนะครับ เราก็เห็นอีเมล อันนี้คืออีเมลสมมุตินะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ย พี่คนนี้เขาก็จะคุยกับคุณจอห์นวัตนะครับ ซึ่งอีเมลก็คืออยู่ในวงเล็บนะสามเหลี่ยมเนี่ยบอกว่า จอห์นวัต at supplier dot com แต่อยู่ดีๆเนี่ยก็มีอีเมลนึงนะครับ เขียนว่าจอห์นวัตเหมือนกันนะครับ จอห์นวัต dot supplier dot com at mail dot com เนี่ยบอกว่าให้โอนไปอีกธนาคารหนึ่ง นะครับ เขาก็โอ้โห โดน scam อีเมลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่ามัน ไม่เชิง scam หรอกนะ แต่ว่าโอเคจะพูดว่า scam ก็ได้ มันเหมือนเป็นการใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับ อ่ะ ทีนี้ เราก็คิดว่ามันโดนแฮกเกอร์แล้วล่ะนะครับ ทีนี้แต่ว่าเราคิดว่า ไม่ซัพพลายเออร์ก็คือบริษัท ไอ พี เนี้ยโดนแฮกนะ เราก็บอกว่าโอเค เอ่อ ไม่ซัพพลายเออร์ก็ก็พี่นะครับ เราก็บอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราขอไปดูอีเมลของพี่ก่อนนะครับ เราก็ล็อกอินเข้าไปใน หน้าจอเขาใช้ AnyDesk ล็อกอินเข้าไป เราก็บอกว่า สำหรับใครที่เคยใช้อีเมลบ่อยๆนะครับ ก็จะรู้ว่าอีเมลเนี่ยมีการตั้งกฎนะครับ กฎประมาณว่า ถ้ามีถ้ามีอีเมลที่มีคำนี้หรืออีเมลมาจากคนนี้ ให้ส่งไปให้อีก คนนึงเลย หรือว่าส่งไปที่ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อีเมลค่าน้ำมีคนเก็บค่าน้ำเราก็บอกโอเค ของการประปาเนี่ยให้ forward ไป accountant เลยนะครับ ให้เอา forward ไปที่ฝ่ายบัญชีเลยนะครับ หรือมีคนมี supplier ก็ให้อยู่ในโฟลเดอร์ supplier แต่ที่น่ากลัวเนี่ยก็คือมันมีกฎกฎหนึ่งถูกสร้างขึ้นมาเขียนว่าทุกๆอีเมลให้ forward ไปที่ อีเมลของแฮกเกอร์ซึ่งเราก็รู้ว่าเป็นอีเมลของแฮกเกอร์เพราะว่า เราได้ถามพี่เขาบอกว่าเฮ้ยพี่อันนี้อีเมลใครเขาบอกว่าไม่รู้ว่ะ อ้าวงั้นก็อีเมลแฮกเกอร์แล้วใครเป็นคนตั้งพี่ตั้งหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ เอ้าแล้วพี่เนี่ย เพิ่งกลับมาจากประเทศไหนหรือเปล่า เขาก็ อ๋อ พี่เพิ่งกลับมาจากประเทศนี้ว่ะ ประเทศประมาณนี้นะ พี่เขาอาจจะหน้าตาหล่อเหลานิดนึงนะครับ เอ่อ พี่เขาไปติดต่อธุระ ธุรกิจมา แล้วก็เขาก็ใช้อีเมลที่ เอ่อ ร้านกาแฟ โรงแรม แล้วก็สนามบิน อ่า แล้วก็ไปสอบถามข้อมูลมานะครับ แล้วก็บอกว่า โอเค ผมคิดว่าพี่โดน Man in the Middle นะครับ ก็คือแฮกเกอร์เองเนี่ยสามารถจะไป ขุดบ่อล่อปลาได้ตามร้านกาแฟนะครับ ด้วยโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวนะครับ ลง Linux ไว้นะครับ แล้วก็จำลองโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเนี่ยเป็น Wi-Fi ชื่อเดียวกันกับ Wi-Fi ของร้านกาแฟ อ่า สามารถทำได้นะครับ แล้วถ้ามีเครื่องเหยื่อคนไหนเนี่ยหลวมตัวเข้ามาต่อโน้ตบุ๊กตัวเนี้ยนะครับ โน้ตบุ๊กของแฮกเกอร์เนี่ย โน้ตบุ๊กของแฮกเกอร์เนี่ยสามารถจะรู้ได้ว่าเครื่องของเหยื่อเนี่ยไปเว็บไซต์ไหน บางทีสามารถจะดูแม้กระทั่งว่า username password อะไรนะครับ แต่พอมันผ่านตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยนะครับ ทางแฮกเกอร์เองเนี่ยก็สามารถจะเข้าถึงบัญชีต่างๆ รวมถึงในที่นี้เนี่ยก็คือบัญชีอีเมลได้ด้วยนะครับ อาจจะหน้าจอเกือบจะเหมือนกันเลยนะครับ จากนั้นเขาก็ไปตั้งกฎในการ forward email นะครับ ในเคสนี้คือกฎในการ forward email ไปให้อีเมลของตัวแฮกเกอร์เองนะครับ แล้วอีเมลของตัวแฮกเกอร์เองเนี่ยก็ตามติดชีวิตของพี่คนนี้นะครับ คุยกับซัพพลายเออร์ พอถึงเวลาที่ซัพพลายเออร์เนี่ยกำลังจะเรียกเก็บเงินนะครับ บอกว่าเฮ้ยโอนเงินมานะอะไรเงี้ย เอาของส่งของให้แล้วนะอะไรเงี้ย แฮกเกอร์ก็ปลอมอีเมลนะ ปลอมอีเมลอย่างเงี้ยนะครับ ปลอมอีเมลอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งบอกว่าเนี่ยแทนที่จะให้โอนเงินไปธนาคาร A นะ เป็นประจำธนาคาร A เป็นประจำ ก็บอกว่าให้ท่านให้โอนเงินธนาคาร B นะ เพราะว่าธนาคาร A มีปัญหานะ อย่างเงี้ยถือว่าเนียนมากนะ ใช้เทคโนโลยี ใช้การอดทนรอ ใช้การสม่ำเสมอนะในการเช็คข้อมูล ใช้การเข้าใจนะครับในธุรกิจของพี่คนนี้ อ่า จะชมมันทำไมเนี่ยนะ เออ ก็สุดท้ายเนี่ยก็คือมันเป็นมันเป็นสแกมแบบหนึ่งนะ เราก็บอกว่าโอเค ในอนาคตเนี่ยถ้าพี่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าจะเดินทางไปที่ไหนเนี่ย ก็ให้หลีกเลี่ยง Wi-Fi สาธารณะ ให้แชร์ตรงจากมือถือไปเลยนะครับ หรือว่าให้ใช้ วี พี เอ็น ให้ใช้ วี พี เอ็น ก่อนนะครับ ก่อนที่จะล็อกอินเข้าอะไรก็ตาม นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังอยากให้พี่เขาเนี่ยใช้ Two Function Authentication นะครับ หรือการต้องต้องกดอนุญาตจากมือถือพี่เขาก่อนนะถึงจะมีใครล็อกอินได้นะครับ แล้วก็แนะนำให้เขาเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็ตรวจสอบบัญชีบ่อยๆ โดยเฉพาะในส่วนของไอ้ rule เนี่ยไอ้ rule ในการ forward email เนี่ยด้วยนะครับ ก็มาแบ่งปันให้ฟังนะครับว่า มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้จริงๆนะครับ อาจจะน้อยนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นคนโชคดีนะครับ แต่บางทีเนี่ย บางทีเป็นปีชงของเราเนี่ย เราก็อาจจะซวยไล่นะครับ เราอาจจะซวยไล่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย aware ให้ให้ทุกคนเนี่ย ตระหนักรู้เรื่องปัญหานี้ไว้นะครับ ช่องโหว่ตัวนี้ไว้นะครับ ว่ามันยังทำได้อยู่นะครับในปัจจุบัน แล้วก็ถ้าเกิดว่า ได้เปิดคลิปนี้แล้วก็ทำตาม ทำตามนี้นะครับ หลีกเลี่ยงการใช้ Wi-Fi หรือว่าใช้ วี พี เอ็น อะไรเงี้ย ก็อาจจะ ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้เทคโนโลยีในการ ดำเนินธุรกิจ ดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยนะครับ โอเค ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็มาบอกประมาณนี้นะครับ อ๋อ มันเป็นการสแกมที่ใช้เวลาใช้เทคโนโลยีมากนะครับ ก็เกือบไปแล้วนะครับ เกือบไปแล้วนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ